สวัสดีค่ะนักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่8กับสัปดาห์ที่9นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องการบวกจำนวนหลายหลักและการหาค่าตัวไม่ทราบค่านะคะของนักเรียนชั้นป .4 นะคะนักเรียนเราไปฟังกันเลยนะคะ นักเรียนมาดูนะคะการบวก จำนวนหลายหลักนะคะก็จะได้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ 67,890 บวก 1,226 นะคะ ก็หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะ0บวก6ได้6นะคะ ต่อไป0บวก6ได้6นะคะต่อไป9บวก2ได้เท่าไหร่คะ9บวก2 9 10 11ได้11นะคะใส่1ทด1นะคะ ต่อไป8บวก2ได้8บวก2ได้10บวกตัวทด1เป็น11 11ก็ใส่1ทด1นะคะต่อไป7บวก1ได้8บวกตัวทด1เป็น9ได้9นะคะต่อไป6ไม่มีตัวบวกชักลงมาเลยนะคะ6ไม่มีตัวบวกให้ชักลงมา คำตอบที่ได้คือใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ 69,116 นะคะมาดูข้อต่อไป 7,409 บวก 69,584 นะคะการบวกจำนวนหลายหลักก็คือ อันดับแรกคือให้หลักหน่วย ตรงกับหลักหน่วยบวกกันนะคะ9บวก4ได้13ใส่3ทด1ทด1ต่อไป0บวก8ได้8บวกตัวทด1เป็น9นะคะ เป็น9ต่อไป4บวก5ได้9นะคะ ได้9ต่อไป7บวก9ได้7บวก9ได้16ใส่6ทด1นะคะ ทด1ต่อไป6ข้างล่างไม่มีตัวบวกนะคะ ไม่มีตัวบวกแต่บวกกับตัวทด1ก็เป็น7นะคะ ก็จะได้ 76,993 นะคะนักเรียน เรามาดูข้อต่อไป การบวกจำนวนหลายหลักนะคะ 830,637 บวก 3,584 นะคะให้นักเรียนนำมาบวกกันโดยนำมาบวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วย7บวก4ได้11ใส่1ทด1 3บวก8ได้11บวกทด1เป็น12ใส่2 ใส่2ทด1ต่อไป6บวก5ได้11บวกตัวทด1เป็น12ใส่2ทด1ต่อไปหลักต่อไปนะคะ0บวก3ได้3บวกตัวทด1เป็น4ต่อไป3ไม่มีตัวบวกให้ชักลงมาได้เลยนะคะ เอาหลักต่อไป8ก็ไม่มีตัวบวกให้ชักลงมาได้เลยนะคะ ก็จะได้ 834,221 แล้วนำมาบวกตัวถัดไปอีก บวกหลายจำนวนหลายหลักด้วยนะคะต่อไปเอาคำตอบที่ได้มาบวกใหม่1บวก2ได้3ต่อไป2บวก9ได้11ใส่1ทด1ต่อไป2บวก0ได้2บวกตัวทด1เป็น3ต่อไป4บวก5ได้9 3บวก0ได้3แล้วก็8บวก6ได้เท่าไหร่คะ ได้14ใส่4ทด1ตัวทดแสดงว่าตัวบวกไม่มีแล้วก็ใส่14เลยนะคะนักเรียน14ก็นับใส่ลูกน้ำนะคะหน่วย10ร้อยใส่ลูกน้ำ หน่วย10ร้อยใส่ลูกน้ำก็จะได้1,439,313นะคะ นักเรียนมาดูข้อต่อไป มันมีหลายวิธีนะคะบวก2จำนวนได้คำตอบแล้วบวกจำนวนที่3ต่อไปคุณครูจะบวก3จำนวนรวดเดียวเลย เอาตัวตั้งมาบวกกัน3จำนวนรวดเดียวก็คือ2บวก8แล้วก็บวก0ไปเลยนะคะบวก3ครั้งอ่ะบวก3จำนวนเลย เอาได้คำตอบทีเดียว2บวก8บวก0ได้10ใส่0ทด1ต่อไป0บวก1ได้1บวกอีก6เป็น7 7บวกตัวทด1เป็น8นะคะใส่8ต่อไป9บวก0ได้9แล้วก็บวก9ได้เท่าไหร่คะ18ใส่8ทด1ต่อไป4บวก7ได้11 11บวกอีก5เป็นเท่าไหร่คะ11บวกอีก5เป็น16 16บวกตัวทด1เป็น17นะคะ17ใส่7ทด1ต่อไป6บวก4ได้10บวก1เป็น11 11บวกตัวทด1เป็น12 12ใส่2ทด1นะคะ ต่อไป ช่องว่างบวก5ได้5แล้วก็บวกอีกช่องว่าง ก็ได้5บวกตัวทด1เป็น6นะคะ ก็จะได้ 627,880 นักเรียนนับนะคะ หน่วย10ร้อยใส่ลูกน้ำนะคะ มาดู นักเรียนทำได้ไหมคะ การบวกจำนวนหลายหลักนะคะ ต่อไปจะเป็นการบวกหลักล้านกับหลักล้านนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ โจทย์ก็คือ 1,047,940 บวก 9,080,165 นะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนตั้งโจทย์ก่อน ตัวตั้งอยู่ข้างบน ตัวบวกอยู่ข้างล่างนะคะ พอเราตั้งตัวตั้งเสร็จ ตัวบวกเสร็จ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย